หลังฝนเห็นฟ้างาม หลังความพยายามเห็นความสำเร็จ หลังความตาย แล้วแต่ความงามความดี สิพาเฮาไป ไผสร้างสั่งสมไว้แนวใด กะ ได้แนวนั้นไปแนวนั้น จั่งซั้นเบื้องหน้าของผู้ที่มีโอกาสมีปัญญามีความเพียร ย่อมมีทุก เส้นทางให้เฮาก้าวเดินก้าวย่าง สิเหยียบลงหม่องใด สินั่งลงหม่องใด สิเว้าคำใด ล้วนแล้วแต่สติ แต่ปัญญา ของแต่ละ บุคคล ของแต่ละ เส้นทางที่เฮาสิเลือกไป จั่งซั้นพวกเราผู้เป็นนักบวชทั้งหลาย ที่ได้ ก้าวเดินเข้ามาสู่เพศพรหมจรรย์ จึงถือว่า เป็นเส้นทางเลือกแล้ว ในเริ่มต้น เป็นเส้นทางเลือกแล้วในจุดเริ่มต้นที่เราจะก้าวเดินต่อไปว่าเราเลือกเส้นทาง แห่งพรหมจรรย์ นั่นคือทางอันสะอาดหมดจด ทางอันปราศจากผงธุลี ทางอันปราศจากมลทินเครื่องเศร้าหมอง แต่ก็นั่นล่ะ แม่นหนทาง จะแปลน แม่นหนทางจะสะอาด แต่ริมทาง ก็เต็มไปด้วย ขวากหนาม เต็มไปด้วย อุปสรรคต่างๆที่ พร้อมจะล้มทับทาง ยิ่ง เฮาบ่ตั้งหน้าตั้งตาเดินไปในเส้นทางที่สะอาด เห็นหยังก็อยากจับเห็นหยังก็อยากเอา เห็นหยังก็อยากดึงมาทับถมเส้นทางเดินของเจ้าของ เส้นทางที่สะอาด เส้นทางที่ บ่มีมลทิน ก็ กลายเป็นหนทางที่ สกปรก เต็มไปด้วยมลทินเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย เพราะมือของเฮา สาวเอาทุกแนวดึงเอาทุกอย่าง เหมือนกันกับ สร้างมันย่างไปนำทาง เห็นงาไม้เห็นหยังก็ดึงมาใส่ดึงมา ทำให้หนทางเป็นแปลน หกไปเอง รกรุงรังไปเอง ฉันใดคนทั้งหลาย ที่ เลือกเดินแล้วว่าเป็นหนทางที่ สะอาดหมดจด เลือกแล้วว่าเป็นหนทางที่ ปราศจากมลทิน แต่เมื่อขึ้นอยู่กับสติขึ้นอยู่กับ ความตั้งใจ ขึ้นอยู่กับความวอกแวกของพวก เจ้านักปฏิบัติทั้งหลายที่เดินไป เฮาเข้ามาสู่เพศพรหมจรรย์เข้ามาสู่เส้นทางอันสะอาดหมดจด คันหากว่าเฮาปฏิบัติบ่ได้ ไปนำมัชฌิมปฏิปทาบ่ได้ ไปในคำสอนของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่ได้ ก็บ่ต่างหยังกับรถ ตกถนนแล้วก็กลับขึ้นมาพร้อมทั้งขี้ตมมาใส่ทางพร้อมทั้ง งาไม้ใบหญ้ามาใส่ทาง ฉันต้องก้าวเดินอย่างมีสติอย่างมีความระมัดระวังมีความตั้งใจ ในหนทางอันประเสริฐ จะประเสริฐต่อไปหรือบ่ประเสริฐต่อไปก็ขึ้นอยู่กับ ทุกอย่างก้าว ที่เขาเดินไป ส่วนเจ้าโลกทั้งหลาย ที่ยังบ่ได้เลือกเส้นทางเดิน ที่แล้วแต่มันสิเป็นไป เมื่อนั้นก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่บุญเก่าจะนำพา แล้วแต่กรรมเก่าสินำไป บางเทื่อก็ได้พบกับกัลยาณมิตรที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็พาไปทางผิด ไปทางบ่แม่น บางครั้งก็ได้พบกับ ปราชญ์บัณฑิต ก็พาไปทางถูก พาไปทางแม่น ก็เลยก้าวเดินต่อไปอย่าง มีความสะอาดหมดจด เพิ่นว่าตายแล้วเลือกเกิดบ่ได้ นี่ก็คือเป็นความจริง แต่ว่าก่อนตาย เฮาเลือกได้ เลือกได้ก็มันว่ามันสิเอาได้ง่ายๆเด้ เหมือนกันกับเราเลือกรถนี่ล่ะ เลือกเสื้อผ้านี่ล่ะ เลือกสิ่งเลือกของนี่ล่ะ เขาไปตรวจสอบเบิ่ง เสื้อผ้าก็จะได้แต่เสื้อผ้าดีๆเนื้อดีๆเลือกเบิ่งแล้วเมื่อเธอก็เลือกไว้ซื่อๆยังบ่ทันสามารถจะเอาได้เพราะราคามันสูงเงินบ่พอ ต้องถอยกลับมาตั้งหลักใหม่ ต้องถอยกลับมาสั่งสม กำลังทรัพย์ใหม่จังค่อยเข้าไปเอาได้ในสิ่งที่เราเลือกไว้ บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็ตาม ไปเลือกเบิ่งซัมเมอร์ มาปั๊มน้ำก็อยากได้ตัวมันแห้งๆยี่ห้อมันดีๆแต่มันก็มีราคาสูง พลังงานพลังไฟหลายๆได้น้ำไวๆเขาก็เลือกได้ แต่บางครั้งเลือกแล้วต้องถอยกลับออกมาซะก่อนเพราะ กำลัง แลกเปลี่ยนเฮาบ่พอจังซี่เป็นต้น คือเฮาสามารถเลือกได้ แต่ว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้นั่นเป็นอีก กรณีหนึ่ง จังว่าเพิ่นว่าคันตายแล้วยิ่งบ่มีสิทธิ์เลือกแต่บ่ทันตาย มีสิทธิ์เลือกแต่เลือกแล้วสิได้หรือบ่ได้นั่นอีกกรณีหนึ่ง เลือกจากเป็นคนดีเลือกจากไปสวรรค์เลือกจากบวช เลือกจากทำบุญ เลือกแล้วถ้าพลังจิตพลังบุญเก่าเฮาบ่เพียงพอก็เฮ็ดบ่ได้ อาจจะถอยออกมาสั่งสมบุญอีกก็ได้ เหมือนกันกับหลายคน อ่านเห็นบางคนคน มีชื่อเสียงในสังคมเคยได้ยิน หรือว่าดาราบางคน พ่อเขาไปบวช ประกาศตนว่าจะบวชตลอดชีวิตนั่นแหละ เฮาผู้มีประสบการณ์ผู้เข้าใจใน อนิจจังทุกขังอนัตตา มีความเชื่อในสัจจะที่เขาเว้าที่เขาตั้งใจที่เขาเลือกนั่น บ่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะหยังเพราะเขาเห็นหลาย ตั้งใจจะบวชอธิษฐานบวชตลอดชีวิต เอาไปเอามา มันบ่แม่นสิมีแนวมาโมทนามาสนับสนุนตลอดเส้นทาง แนวมาเฮ็ดให้เลิกล้มความคิดแนวมาทดสอบบารมีมันก็บ่อึด ไปบ่ได้ก็มี บวชเข้ามานี่ ผ่านเส้นทางพรหมจรรย์มานี่ มีสหธรรมิกมีกัลยาณมิตร ที่คบค้าสมาคมกันหลายรู้จักกันหลายทั้งบวชนำกันบวชแล้วมาพบกัน แล้วพบพ้อคนที่ กล่าวว่าจะบวชตลอดชีวิตนี่พ้อมาหลายคือกัน ทั้งบวชใหม่และบวชเก่า แต่ว่ายังบ่ทันได้บ่ได้รอดจักคน ผู้รอดมีแต่ผู้บ่ปาก คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็มีอยู่เพิ่นเว้า บางท่านเพิ่นก็ว่าเอ๊ะเฮาก็บวชมาอยู่มา เฮาก็บ่ทันเห็นจักเทื่อดอกบักสึกก็ดีบักมันอยากสึกเพิ่นแต่ก็บ่อยากเห็นดอกว่ามันสิเป็นอารมณ์จังไดแต่เฮาก็บ่ทันเห็นเพิ่นว่า นี่คือ บางคนเลือกแล้วมันบ่ว่าสิได้ง่ายๆ ไผก็อยากเลือกแนวดีเบิดล่ะ เข้าไปในโชว์รูมเลือกรถก็อยากได้คันละเป็นล้านกว่าๆสองล้านพุ่นล่ะ แต่ว่าเลือกแล้วต้องกลับออกมาตั้งหลักถ้าทุนทรัพย์บ่พอ หรือถ้าพอเขาให้แล้ว ก็จักมันสิแล้วหรือบ่ เขาให้ดาวออกมาแล้วก็จักมันสิแล้วหรือบ่ บ่ว่าหัวสิเอารอดหรือบ่รอด นี่คือสิ่งที่ชี้แจงแสดงให้ฟังว่าชีวิตของคนเราเมื่อตายแล้วเลือกเกิดไม่ได้ แต่ถ้ายังไม่ตายสามารถเลือกได้ แต่เมื่อเลือกแล้วจะได้หรือเปล่า นั้นเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันนะ เลือกได้แต่เจ้าสิเอาได้บ่ แต่ถ้าเราเลือกในสิ่งที่บ่เหนือบ่ากว่าแรงของเรา แล้วเราก็มีความพยายาม มีความเพียรความพยายาม มันก็มีโอกาสได้ เพิ่นถึงบอกว่า ฟ้าหลังฝน มันสดใสเพราะพายุผ่านไป ฟ้าหลังฝน ย่อมแจ่มใส หลังความเพียรพยายามย่อมสำเร็จ แต่เมื่อเลือกแล้วเราก็มีความพยายาม คันเลือกแล้วยังปล่อยไปตามยถากรรมปล่อยไปตามอารมณ์เก่าๆปล่อยไปตาม ความคิดเก่าๆนิสัยเก่าๆ มันก็ได้แต่แนวเก่าแนวเฮาเลือกมันบ่ได้ สันทุกคนที่เลือกในเส้นทางบุญ เลือกในเส้นทางธรรม มันก็ต้องเพียรทำ เพียรทำคือทำเพียรคือประพฤติปฏิบัติ ตามหลักธรรมหลักวินัยให้ได้ ตามข้อวัตรปฏิบัติให้ได้ ในระหว่างที่เรามียังมีชีวิตอยู่เลือกแล้วลงมือปฏิบัติ เหมือนกันกับ เฮาดาวรถออกมาแล้ว ต้องเพียรพยายามใส่งวดมันให้จุบให้ได้ จังสิได้ตามที่เฮาเลือกมาครอง หมู่เฮาคือมื้อนี้ เขามาบวชเขามาปฏิบัติ ก็บ่แตกต่างกันเลยกับเฮา ดาวเอารถมาใส่ เฮาดาวเพศพรหมจรรย์มาครอง ปฏิบัติใส่งวดไปบัดนี้ ปฏิบัติใส่งวดไปใส่งวดไป ถ้าผู้ใด ขาดการชำระงวดขาดกติกาในการปฏิบัติขาดภาวนาจริงจัง ถูกยึด ถูกยึดคือกันกับรถ ยึดหยังยึดเพศพรหมจรรย์ขึ้นไป เอาเพศฆราวาสมาให้คือเก่า บ่อยากสึกก็เลยสึกคันเบิดบุญ เพราะว่าถูกยึดไป นั่นคือเฮาปฏิบัติชำระ งวดเพิ่นบ่ทัน ในจิตในใจของเฮา ปฏิบัติบ่ทันกิเลส ปลูกธรรมะบ่ทันความคิดบ่ทันใส่ทันอาศัย ธรรมะอันเป็นเครื่องอยู่เกิดขึ้นไม่ทัน ไปได้ยากคือกัน สันมัวเฮาทั้งหลายที่ เลือกมาแล้วซึ่ง เพศพรหมจรรย์เส้นทางบุญ เราก็ต้อง พยายามต่อไป แล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุ อาตมาก็ปฏิบัติมาจังสี่ แล้วก็บ่ได้เบิดงวดคือกัน แล้วก็ยังต้องต่อสู้กันต่อไปก็ต้องระวัง อุบัติเหตุ ระวังจิตระวังใจระวัง สิ่งที่เฮา กำลังประพฤติปฏิบัติ อยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่กับมิตรระวังคำพูดเพิ่นว่า เวลาเฮาปฏิบัติอยู่คนเดียวเฮาก็ระวังความคิด มันสิคิดเป็นอกุศลคิดเป็นมลทิน เผาลนหัวใจเจ้าของ คิดเป็นก็เป็นสุขคิดถูกก็เป็นธรรม คิดตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็เจริญในธรรม คิดผิดก็เป็นทุกข์ เพิ่นว่า จั่งซั้นอยู่คนเดียวระวังความคิด พิจารณาเพิ่นจั่งบ่ให้เฮาปาพุทโธ บ่ให้เฮาปาองค์ภาวนาเพื่อว่า อานิสงส์ขององค์ภาวนาจะได้ประคับประคองความคิดของเฮา ให้เดินไปในสัมมาทิฏฐิ เดินไปในสัมมาสติ สัมมาสมาธิ ถ้าเฮา ระวังความคิดเจ้าของบ่ได้สุดท้ายเฮาก็ระวังคำเว้าเฮาบ่ได้ คิดผิดยังแก้อยู่ในใจเจ้าของ แต่ถ้าเว้าผิด มันต้องแก้กับผู้ฟังกับผู้ได้ยินเสียงเฮาอีก แก้ยากกว่าความคิด ความคิดว่าแก้ยากแล้ว คำเว้าเว้าผิดยังเว้าแก้ยากไปอีก สันการในการเดินในทางในเส้น ที่เฮาเลือก บ่ได้หมายความว่าบุคคลที่เลือกแล้วสิได้เกิดตามสิ่งที่ตัวเองเลือก ตายแล้วเลือกเกิดไม่ได้แต่ก่อนตายสามารถเลือกได้ แต่เลือกแล้วบ่แม่นว่าสิได้นี่คือสิ่งที่ อธิบายสู่ฟังในค่ำคืนในมื้อนี้ หลายคนเลือกได้แล้ว ว่าสิเอาจั่งใด เลือกจะเข้าวัดเลือกจะฟังธรรม เลือกจะประพฤติปฏิบัตินำครูบาอาจารย์ในคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลือกจะบ่กระทำบาปเลือกสิกระทำบุญ เลือกแล้วปลงใจแล้ว แต่ข้อทดสอบบททดลองยังมีอีกอยู่หลายที่จะมาเอาเฮาดึงเฮาออกจากเส้นทางที่เฮาเลือกไว้ สิจะมาแย่งเอามรรคเอาผลแย่งเอาสิ่งที่เฮา อยากได้ยังมีอีกหลาย จะสั่นการต่อสู้ในสนามรบกับกิเลส ทุกคน ที่เป็นนักปฏิบัตินักภาวนาคือนักต่อสู้ ผู้ใดเอาชนะอารมณ์เจ้าของเอาชนะกิเลสเจ้าของได้อยู่ ทุกวันเวลา หน้าที่ที่มันเกิดขึ้นมาถ้ามัน สิหนีออกจากเส้นทางที่เฮาเลือก เฮาก็ประคับประคองบังคับไว้ในเส้นทางที่เฮาเลือก เอาชนะตลอด ความคิดบ่เคยตกจิตบ่เคยตกความคิดบ่เคยต่ำ ไม่เคยคิดใฝ่ต่ำไม่เคยมั่วลงในหนทางที่ต่ำ เอาไปไหนเอาชนะอารมณ์เจ้าของไปตลอด พุทธเจ้าเอิ้นเรียกบุคคลนั้นว่าเป็นยอดนักรบในสงคราม ยอดนักรบ รบกับกิเลสรบกับจิตใจเจ้าของ รบกับความรู้สึกที่มัน จะนำเฮาออกจากเส้นทางที่เฮาเลือกเดิน เลือกไว้ซะสวยหรู บัดทาสิได้ พันได้แนวเก่าๆห่างๆได้ชีวิตห่างๆกลับมาคือเก่า จังซั่นนะ อยู่ในโชว์รูมรถ มีเบิดทั้งรถใหม่ป้ายแดงและรถมือสองมือสามที่เขาเอามาเทิร์นตีไว้จอดไว้เฮี้ยงกัน โซนรถเก่ารถใหม่ แต่พอเขาไปแล้วเลือกไว้รถใหม่ซะสวยงาม กลับมาหาเอาทุนหาผู้ค้ำประกัน ไปฮอดแล้วเงินสิดาว เอานี่คือกำลัง เอ่ยถึงว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่คนเฮา ที่เลือกเดิน เมื่อเลือกแล้วไปได้ก็มีไปบ่ได้ก็มี บางคนก็ไปได้สวย แต่ถ้าบ่ได้มีธรรมะบ่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมบ่ได้เข้าใจในเส้นทางเจ็ดสาย ที่พระพุทธองค์แสดงไว้ ทางเจ็ดสายก็คือทางขึ้นไปสู่ สวรรค์สู่พรหมสู่นิพพาน ลงไปสู่สัตว์เดรัจฉาน ลงไปสู่เปรตสู่นรก ขึ้นสามลงสาม อยู่กลางหนึ่งคือมนุษย์ เฮามาศึกษาเมืองทางเจ็ดสาย มาศึกษาแล้ว สามสายลงต่ำมีแต่ทุกข์ มีแต่ทรมาน ถ้าได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมเข้าใจแล้วบ่มีผู้ใดสิเลือกลงไปเส้นทาง เบื้องต่ำ มาศึกษาเบิ่งสามสายขึ้นเมืองบน สวรรค์พรหมนิพพาน ไผก็อยากได้ไผก็ต้องเลือกขึ้นไปพุ่น และ ภพภูมิอันเป็นกลางสถานที่ อันที่มาพักมาเลือกสิขึ้นสูงลงต่ำมาสร้างเอาอยู่หม่องนี้บัดนี้หม่องมนุษย์เนี่ย ถ้าสันการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังเป็นมนุษย์หลายสายอีกได้บัดนี้ มันแยกแยะมาหลายต่อขนาดมันเป็นพระแล้วยังพระหลายสายอีกเด้อบัดนี้ บวชอยู่สายใดเพราะว่า สายปริยัติสายวิปัสสนาสายกรรมฐานสายปฏิบัติสายพัฒนา สาย ไสยศาสตร์ มีหลายสาย มนุษย์คนเฮาก็หลายสายคือกัน แม้กระทั่งนักศึกษาก็หลายสายหลายศาสตร์เรียนมาสายใด เพราะเป็นคนก็หลายสาย มันสายมนุษย์เนรสาโรสายมนุษย์สเปโต สายมนุษย์สเทโวสายมนุษย์อริโย พอมาศึกษาบางพุทธศาสตร์คนเฮาจังค่อยสิได้ มีสติในการเลือกเส้นทางเดิน ถ้าผู้มาศึกษา บ่มาเรียนรู้บ่ฮู้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ไปตามยถากรรมปล่อยไปตามเอาแต่มันสิเป็นไป นั่นคือเป็นไปตามความอยาก ความ ต้องการ ที่เกิดขึ้นในจิตในใจ เพราะเฮาอยู่กับกิเลส เกิดมากับกิเลสกับอวิชชาตัณหา มันก็อยากไปจังสันเนาะบัดนี้ นั่นคือบ่ได้เลือก เอาแต่มันสิเป็นไป เหมือนกันกับแพ ลงไปในน้ำปล่อยแพลงน้ำ เอาแต่มันสิไปมันก็ไปตามกระแสน้ำบ่คือเรือที่มีเครื่องมีไม้พาย สามารถข้ามฟากได้ทวนกระแสน้ำได้ เลือกจะข้ามฟากเลือกจะทวนกระแสไปได้เรือมีเครื่องเรือมีไม้พาย นั่นคือผู้ที่มีธรรมะผู้ที่มี ปัญญา แล้วก็มีวิริยะความเพียรตามมา ถ้าผู้ที่บ่มีอิหยังปล่อยไปตามยถากรรมตามความคิดความอ่านความอยากเจ้าของก็ส่ำกันกับเรือบ่มีไม้พาย จันมัวเฮาเราท่านทั้งหลายเมื่อก้าวเข้ามาสู่เส้นทางพรหมจรรย์เส้นทางปฏิบัติเส้นทางแสวงบุญ เลือกแล้ว ต้องเรียบเรียงขวนขวาย ต้องต่อเติมเสริมกำลัง ทุกคนถ้าเลือกสามสายเบื้องบน คือเลือกเอากลับมาเกิดเป็นมนุษย์เทโว ให้ได้เป็นมนุษย์อริโย ต้องขึ้นไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพาน นั่นคือผู้เลือกทวนกระแส ผู้เลือกจะทวนกระแสน้ำต้องใส่ความเพียรพยายามหลาย ต้องใส่การปฏิบัติใส่ความอดทนหลาย ถ้าผู้บ่ได้เลือกแต่ว่าปล่อยไปตามสามสายลงเบื้องล่างคือเปรตสัตว์เดรัจฉานเปรตนรก อันนั้นบ่ยาก ไปเองมันปล่อยไปตามกระแสจิต ตกไปเองเป็นไปเองแต่บ่มีผู้ใดมักทุกข์บัดนี้ จะเป็นสัตว์ประเภทใดก็ตามย่อม เกลียดความทุกข์มักความสุขคือกันเบิด เพียงแต่ว่าตอนประพฤติปฏิบัติ บ่คือกัน จั่งซั้นพวกหมู่เฮาได้มาพ้อมาพบ ได้มาเห็นแล้วใส่ความเพียรกันต่อไปพยายามกันต่อไป ทวนกระแสกันต่อไปในเส้นทางที่เฮาเลือกคือเส้นทางทวนกระแสเพราะเฮาต้องการ สวรรค์นิพพาน ต้องการกลับมนุษย์กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ บ่ต้องการตกต่ำไปกว่านี้ จังซั่นเฮาอย่าเอา วาสนานิสัยของ ภูมิของสัตว์ของเปรตมาใส่ เฮาก็ได้ไปเท่านั้นล่ะ ตัวเป็นคนหัวใจเราจะเป็น เส้นทางสายไหน ตัวเป็นคนหัวใจเป็นเทวดานางฟ้าเขาก็ได้ไปสวรรค์ ตัวเป็นคนหัวใจเป็นอริยบุคคลเขาก็ได้ไปพ้นแล้วขึ้นพรหมขึ้นนิพพาน ตัวเป็นคนหัวใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน ตายแล้วเขาก็ได้ไปลงเบื้องต่ำ สัตว์เดรัจฉานคือมันเว้าบ่ฮู้ภาษาคุยกันบ่ฮู้ กินบ่ฮู้ หรือว่าเตลิดเปิดหอดไปเปรตหอดนรกแห่งตกไกลไปเรื่อย นั่นเฮาโอกาส ดีแล้ว มาเรียนรู้ฮู้จักได้ยินได้ฟังแนวนี้ ทุกคนสองขาเก้าเท้าย่างเดินคือกันเบิด แต่ว่าหม่องบ่คือกันมันก็คือหม่องฮู้ทางบ่ฮู้ทาง สันเฮาฮู้ทางแล้วถือว่าได้เปรียบได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า รู้จักทางเจ็ดสาย รู้จักว่าอีหยังพาไปเป็นเปรตรู้จักว่าหยังพาไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน รู้จักว่าหยังพาไปนรก นรกอเวจี ตกลงไปอนันตริยกรรมน่ะสิกรรมหนัก ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำลายพระพุทธเจ้าแค่โลหิตวโรหิตหอ ทำลายสงฆ์ให้แตกแยก สิ่งเหล่านี้เป็นกรรมหนักเป็นอนันตริยกรรม เฮาก็รู้ เฮาก็รู้ เพราะเฮามาถูกทาง พอเฮามาได้ยินได้ฟังเพิ่นบอกเพิ่นสอนจนว่าเฮาสามารถเลือกได้ เอาจังซั่นต่อไป เป็นเรื่องที่เฮาจะเดินตามสายทางที่เฮาเลือก ก็หวังว่า ชีวิตที่ยั่งโอกาสที่ยั่งโอกาสที่มี เราจะได้มาทำมาปฏิบัติกันต่อไป หน่อยบ่นานเดี๋ยวก็เข้าพรรษา ก็จง เลือกเดินเลือกปฏิบัติก็เมื่อเลือกแล้วก็จงตั้งใจตั้งปฏิบัติ เพื่อว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง อย่าให้มันมาดึงเฮาได้ อธรรมอกุศล มลทินเครื่องเศร้าหมอง ต่อสิมาเฮ็ดให้เฮาเพเฮาพัง ต่อสู้เอาที่สุดแล้วก็คืออัตตหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนหรือว่าตัวไผตัวเฮาหั่นล่ะ วาจาไผวาจาเฮาใจไผใจเฮาสมาธิไผสมาธิเฮา สุดท้ายคือตายไผตายมัน ไปไผไปเฮาในบัดนี้ อาศัยไผกับบ่ได้เด้เบื้องหลังแห่งความตาย เบื้องหลังฝนคือฟ้าอันสด ตายตัวใครตัวเรา หาบุญรักษา ธรรมะนำผ้าเทวดาคุ้มครอง ตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญภาวนาสืบทอดกันต่อไป ขอให้ปลอดภัยในเส้นทางปฏิบัติ ขอให้เจริญในเส้นทางธรรม ขอให้สมปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ ขอให้ถึงจุดหมายปลายทางในเส้นทางที่เฮาเลือก นำกันทุกท่านทุกคนนั่นเทอญ